สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดียามเย็น นะ ก็ตอนนี้บรรยากาศก็แดดกำลังจะลับขอบฟ้า ตะวันกำลังจะลับ ตกดิน นะ ตอนนี้แดดก็เปรี้ยงๆกันเลยทีเดียวนะคะบรรยากาศนะ FC นี่นะคะ โอ้โห แต่เมื่อกี้ฝนตกโปรยๆไปแล้วนะคะ ตกโปรยๆเสร็จแล้วก็ หยุดไป นะฝนก็หยุดไป ทีนี้ก็แดดมา เราก็อุตส่าห์ให้ลูกเก็บผ้าอย่างเร็วเลย เพราะว่าฝนตกเนาะ โอ้บรรยากาศ วันนี้เราก็ลาดตระเวน อยู่ที่วังปู่ นะ ก็ นั่งอยู่ที่ศาลาพี่ยูโรนะคะวันนี้ นะอยู่ที่ศาลาพี่ยูโรนะ ก็เพิ่งจะเข้าร้านกาแฟตอนเย็นๆนี้เอง เพราะว่าตรงนั้นนั่งไม่ได้แล้วแดดมันส่อง แดดมันส่องมันแยงตาแล้วนะคะ วันนี้เรารอลุ้นนะคะว่าคู่หูเราจะกลับมาหรือเปล่า นะหรือว่าไปเยี่ยมบ้านก่อนแล้วค่อยกลับมา นะเพราะว่าเมื่อเช้าคู่หูเราก็ไป กลับบ้าน ไปเยี่ยมบ้านไปเยี่ยมบ้าน นะอู้ บ้านหลังนั้นเขา นี่นะเพื่อนบ้านอยู่ข้าง ด้านหน้าองค์ปู่ โอ้เขาฉาบแล้ว นี่นะคะเพื่อนบ้านอยู่ด้านหน้าองค์ปู่เลยนะคะ บรรยากาศยามเย็นสวยงามมากเลยค่ะ นะที่วังปู่ลมเย็นสบายโอ้โหยิ่งยืนอยู่ตรงนี้ยิ่งลมเย็นสบายมากๆเลย ดูนะ วิวธรรมชาติสวยงามมากเขียวไปหมดเลย นะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือหญ้านะคะ ชาวบ้านก็จะนำน้องวัวน้องควายมาให้กินหญ้า นะบริเวณแถบตรงนี้นะคะ โอ้มายืนตรงนี้ลมเย็นสบายมากๆเลย ท้องฟ้าก็โปรดโปร่งแจ่มใสด้วยวันนี้ วันนี้ท้องฟ้าสวยงามมาก วันนี้ใครโชคดีนะคะก็ พิมพ์มาให้หน่อยเด้อพี่น้องนะใครโชคดี นะ พอดีมานั่งตากลมนะคะเย็นสบายนะจ้ะ สบายจริงๆนะ FC อ๋อ พอดีลมมันพัดเย็นสบายนะคะ เห็นรถลุงช่างมาแล้วนะคะ FC นู่นนะคะ โอ้โห นี่ เขาจะเห็นเราไหมเนี่ย เขาจะเห็นว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้ไหม โอ้นุ่น FC มาแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้มา ปาด มาแล้วค่ะ FC โอ้เหยียบรองเท้าเลย โอ้โหเหยียบรองเท้าโอ้มาถึงแล้วนะ FC นี่ค่ะ ลุงป้าเดินทางมาถึงแล้วแล้วก็เพื่อนๆเรา นะ เราก็นั่งรอนะ เอา พอ โอ้ อ้าว พี่น้องอ่ะมาแล้ว โอ้ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว อ่ะโอ้โหแต่ละคนสะบักสะบอมมากเลยตอนนี้
แล้วเราก็มีของมาฝาก
<laughs> มีของมาฝาก <laughs> โอ้มีลำไยมีแต่ลำไยโอ้ย่าสวัสดีค่ะ
อะ
โอ้มาแล้ว
ของฝากดาด้า
อ๋อดาด้าบอกว่ามอบมรดกให้ใช่ไหม
ไหนอ่ะ
<laughs> ไม่ เพิ่งนั่งเมื่อกี้เอง
อันนี้อะไรถุงใครยังไงลืมอะไรนะ
เอออะไรนี่อะไรถุงยังไงใครของใครนี่ เสือของใคร
ฮะ ไม่รู้ของใครบ้าง
<laughs> ผมไม่รู้ของใครบ้าง
เอ๊ะตรงนี้ของใคร
โอ้เต็มเลยพี่น้องเต็มเลยฮะ
ได้หลักถุงอาหาร
โอ้ ดาด้าฝากของสำคัญย่าชีเดินทางมาถึงวังปู่แล้วนะคะ
ค่ะ
โอ้โห ย่าเหมือนจะผอมลงแล้วเนี่ย
เอาไปทานก่อน
ผอมลงเยอะเลยนะ
เฮ้ยหน่อไม้ขาว
เออเอา
เอาหน่อไม้ขาว
มีอะไรอีกลำไยเต็มเลย เอา เขามาเป็นถุงนี้บ่
อ๋อ เออแอนก็เอาไปถุงหนึ่งของแอนไปเลย
เหรอ
ไม่รู้ อันไหนเยอะอันไหนน้อยมันเท่ากันหรอมั้ง
เอา
ลงอย่าไปยัง
เหลือหนึ่งถุงนี่
เอามา
อ่ะปุ๊
ปล่อยเนี่ยนู่นยังเหลืออีก
โอ้มันบ่แม่นแล้วนี่ อ๋อนี่
นี่
เออเอา นู่นข้างหลังข้างหลังอีกปุ๊
ถุงไงเอาบ่ได้
เออมา ไป โอ้ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อันนั้นเป็นห้าพันแม่
มาแล้วมาถึงแล้วสวัสดีจ้ามาถึงแล้ว <laughs> โอ้อันนั้นแบกไปไหนนั่น
หอย หอยอันนี้นะหอยเปื้ออันหอยซื้อมาบอกหอย
อีหยัง
ลำไยมีของใครบ้าง
เอา ของใคร ของใครของใครบ้างโอ้50กับ100อันไหนได้เยอะ
มันมีกี่ถุงอะถุง50นะ
มาถึงแล้วมาถึงแล้วย่าผอมลงเยอะเลย
เออ
ผอมแล้วก็แก้มตอกเนาะ เออ โหหุ่นดีแล้ว อะไรพอย่ามานี่ยิ้มเลยนะ ฮะหมิว
รถจอดอยู่แต่วันที่เจ้าเอาไว้ก็จอดอยู่เนี่ย
เอาไว้ใน
คอยทูตั้งแต่เช้าแต่คอยไม่ได้อยู่นะ
เอามาคน
คอยไปอยู่นู่น คอยเพิ่งเข้าตอน5 โมงเย็นเอง
หมอน หมอน พี่แอนเขานั่นน่ะ เอาแล้วเอามาเล่นเนียงๆเขาทำไม
เอามันนุ่มนะเนาะ เออเอา
พูดไปเลยครับ
<laughs> มิวโอ้มิวเห็นมิวย่าชิสำคัญกับแม่นะมิวนะ มาหาย่าชิบ่อยๆนะลูกนะจะ <laughs> ย่ามาย่ามาแล้วย่ามาแล้ว
ขึ้นรถ
เออ โอ้โห
ขึ้นรถกลับบ้านกันแม่
ร้อนก็ร้อน
ไม่ได้เปิดอะไรเลยพัดลมไม่มี
ลุงให้เอาพัดลมไปอยู่ทางนู้นเพราะว่าเดี๋ยวลุงจะติดพัดลมตรงนี้ เพราะวันนี้ก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ลุงไปอยู่นู่น
มา
อยู่ศาลาพุ่น ไปอยู่ศาลาพี่ยูโร เพิ่งเข้าร้านเมื่อกี้เองเพิ่งเปิดร้าน17 นาฬิกา เพราะตรงนั้นลมมันเย็นไงเราไม่ได้พัดลมเข้ามา แล้วเราก็ไม่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะดีขึ้นแล้วเนาะย่าเนาะ
จ้าดีขึ้นแล้ว
โอเคมาถึงแล้วนะคะ FC นะพี่น้องเรามาถึงแล้วเราก็ไม่ได้เหงาแล้วอ้าว
พี่แอนพี่แอนไม่ได้
ลืมถามหาคู่หู
โอ้โหไม่ได้มา
อ๋อคู่หูไม่ได้ไปกี่วัน
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้
ฮะ ลำไยมีสองถุงใช่ไหม